Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะพาน้องๆมาแต่งร้านเสื้อผ้ากัน ซึ่งก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าที่มาจากแพ็คใหม่นะคะ ที่ทางเกม Toca เขาได้เพิ่งอัปเดตมาเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นแพ็คการแต่งตัวสีเบจพื้นฐานค่ะทุกคนนี่ ก็จะเป็นแพ็คใหม่ที่ทางเกมเขาเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานเนาะพี่ก็ได้ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็จะได้ทั้งทรงผมใหม่นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าแว่นตาหมวกต่างๆ นานานะคะ ก่อนเราจะไปแต่งร้านเดี๋ยวพี่พาทุกคนไปดูเสื้อผ้าก่อนดีกว่าเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโหมดสร้างตัวละครแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูทรงผมก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นทรงผมผู้ชายนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นผมสั้นที่ไล่ระดับสีนะคะ แล้วก็เอออันนี้จะแบบแหลมๆออกมานิดนึง ส่วนอันนี้ก็ผมสั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะออกเตอๆอีกอันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ด้วยหรือเปล่าทุกคน อันนี้น่าจะใช่ด้วยเนาะ แล้วก็ทรงผมผู้หญิงจะบอกว่าน่ารักมากๆ นี่ ทรงนี้ก็คือคิ้วๆน่ารักเท่ๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมัดรวบ เออ อันนี้ก็จะไล่สีเหมือนกันเนาะ ส่วนทรงนี้คือชอบมากค่ะทุกคน จะแบบ มัดแกะสองข้างใช่ปะแล้วก็ใส่หมวก เออ นี่ ทรงผมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่เขาให้มา ต่อไปเสื้อผ้า เสื้อผ้านะคะ โหมดแรกก็จะเป็นโหมดเสื้อแขนยาวเนาะ เสื้อแขนยาวเขาก็จะให้มาสามตัวนะคะ นี่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามนะคะ จะบอกว่าเสื้อเขาก็คือแบบมันดูนุ่มนิ่มมากเลยทุกคน มันแบบดูปุยปุยต่อไปชุดทำงานนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดนี้ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะ จะเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็ข้างนอกจะเป็นเสื้อแขนยาวทับอีกทีนึง ถัดมาเป็นชุดผู้หญิงนะคะ ชุดเดรสชุดกระโปรง นี่ชุดนี้พี่ก็คือชอบมากๆเลยนะคะ เป็นสีเบจที่แบบน่ารักสุดๆ จะเป็นชุดกระโปรงนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อคลุมข้างนอก อีกอันก็เหมือนกัน อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน มีกระเป๋าสะพายข้างด้วย ต่อมาต่อมาก็จะเป็นโหมดชุดนอนนะคะ ชุดแรกนี่จะเป็นชุดน้องหมีสีฟ้า แล้วก็น้องหมีปุยปุยแบบนี้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะ มีสำหรับคนท้องให้ด้วย ถัดมานะคะโซนนี้ก็จะเป็นชุดหน้าหนาวเหมือนกัน อันแรกก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะ อ๋อชุดหมดแล้วทุกคน ชุดก็จะมีประมาณนี้เลยนะ แต่เดี๋ยวพี่จะใส่อันนี้ ต่อมาเรามาดูกันที่หมวกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนทรงผมก่อนเพราะว่าอันนี้มันมีหมวกใช่ไหมอ่ะเอาทรงผมนี้ หมวกอันแรกนะคะ ก็จะเป็นหมวกแก๊ปแบบนี้เลยเนาะ นี่ หมวกแก๊ปเขาก็จะให้มาแค่อันเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน ต่อมา ก็จะเป็นหมวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หมวกไหมพรม อ่า อันที่หนึ่งจะมีน้องหมีบนหัว อันที่สองก็จะเป็นปุยปุยแบบนี้เลย น่ารักมาก ถัดมาก็จะเป็นที่คาดผมสีขาวแบบนี้นะคะ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนาะ สำหรับหมวกนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูโซนแว่นกันบ้าง โซนแว่นที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นอันนี้ นี่น่ารักมาก แว่นตาดำก็จะเป็นอันนี้นะคะ ที่เขาให้มา เดี๋ยวพี่ใส่อันนี้แล้วกันโอเค ถัดมานะคะก็จะเป็น นี่เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนที่กันหนาวที่หูอะทุกคน เหมือนหูฟังอะเออ นี่ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันเนาะ ถัดมานะคะก็จะเป็นฮูดแบบนี้เลย ซึ่งเข้ากับชุดนอนของเรามากๆนะคะ สำหรับเสื้อผ้าการแต่งกายนะคะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะในราคาแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ จะบอกว่าคุ้มมากๆ โอเค งั้นต่อไปเดี๋ยวเราไปแต่งร้านเสื้อผ้ากันดีกว่า ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปโหมดแต่งบ้านกันเลยค่ะ ไปเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านของเราแล้ว ซึ่งร้านที่พี่ใช้นะคะก็จะเป็นเอ่อย่านการค้านะคะ ตึกสีเขียวๆ ห้องแรกที่พี่จะทำนะคะ นั่นก็คือโซนคิดเงินค่ะทุกคนก็จะเป็นโซนแคชเชียร์ตรงนี้เลย จะมีเคาน์เตอร์คิดเงินให้ทั้งหมดสองเคาน์เตอร์ด้วยกันนะคะ แล้วก็สไตล์การแต่งร้านนะคะ พี่ก็จะทำเป็นสไตล์ออกมินิมอลมินิใจ มันจะได้เข้ากับโทนสีเสื้อผ้าของเราด้วยตรงผนังนะคะ พี่ก็จะใส่เป็นม่านแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดสองเคาน์เตอร์ด้วยกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ห่อของขวัญให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะปริ้นเขาเรียกว่าเอ่อโต๊ะปริ้นใบเสร็จให้ด้วยนะคะ ก็คืออันนี้เลยที่อยู่ตรงกลาง ตกแต่งด้วยต้นไม้ห้อยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะได้ตัดกับโทนสีร้านเนาะ แล้วก็อย่าลืมใส่เก้าอี้ให้พนักงานของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเมื่อยเอาส่วนตรงนี้นะคะ พี่ก็จะทำเป็นที่วางถุงช้อปปิ้งนะคะทุกคน เวลาลูกค้ามาจ่ายตังค์นะคะ เราก็สามารถเอาถุงช้อปปิ้งตรงนี้ให้ได้เลย ห้องต่อมานะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องโชว์เสื้อผ้าแล้วจ้า พี่ก็คือไปเอาเสื้อผ้ามาเยอะมากๆนี่ ก็จะมีทั้งชุดเดทชุดกระโปรง ชุดกางเกงนะคะ ทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิง สำหรับร้านนี้นะคะ ก็จะขายแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวอีกร้านหนึ่งพี่ก็จะขายเป็นหมวกอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมใส่หุ่นลองชุดแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเห็นก็จะได้น่าซื้อมากยิ่งขึ้น โซนนี้นะคะ พี่ก็จะใส่กระจกแล้วก็ที่กั้นให้เป็นที่สำหรับลองชุด แบบลูกค้าก็สามารถมาลองก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะทุกคน บางทีบางตัวใส่ไม่ได้ใช่ไหม ก็สามารถเปลี่ยนได้ก่อนเนาะ ก็จะมีป้ายไฟแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นดาว แล้วก็ป้ายไฟถุงช้อปปิ้งแบบนี้เลย อย่าลืมติดป้าย open ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้รู้ว่าร้านเราเปิด อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าช้อปปิ้งนะคะ ลูกค้ามาที่ร้านก็สามารถหยิบตะกร้าก่อนเข้าร้านได้เลยเนาะ นี่ก็คือคุมธีมโทนมินิมอลมินิใจเวอร์ ร้านฝั่งขวานะคะ พี่ก็จะทำเป็นโซนขายพวกกระเป๋าแว่นตาหมวกนะคะ แล้วก็ในร้านนี้ก็ยังสามารถมาสปาได้ด้วย จะบอกว่าเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ แต่ว่าทำแบ่งแยกเป็นสองร้าน นี่ก็จะมีโซนสปานะคะ สปาเท้า สปามือ หรือว่าสระผมตรงนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเดิมเลย เราก็จะแต่งเป็นโทนมินิมอลมินิใจนี่ จะมีที่มาร์กหน้าให้ด้วยเนาะ แล้วก็โซนกระเป๋าเยอะแยะมากมายเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาไว้นั่งเล่นนะคะ แบบลูกค้ามาทำผมมาทำเล็บทำเล็บเท้านะคะ ก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เนาะ หรือว่าเพื่อนๆมานั่งรอเพื่อน หรือว่าคุณแฟนมานั่งรอแฟนนะคะ ก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้เหมือนกัน ต่อไปก็ตกแต่งด้วยไฟนะคะ แล้วก็ต้นไม้ห้อยๆแบบนี้เลย อันสุดท้ายก็คือใส่พรมจ้า ส่วนโซนนี้นะคะ พี่ก็จะทำเป็นห้องขายหมวกแล้วก็ขายแว่นตา นี่หมวกของเราก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแว่นตา มีทั้งเลนส์ใสเลนส์ปกตินะคะ หรือว่าเป็นแว่นตาดำ แว่นตาแฟชั่นก็มีนะจ๊ะ แล้วก็จะมีที่คาดผมน้องหมีให้ด้วย แบรนด์ของเราก็คือครบจบในร้านเดียวเลยจ้า โซนนี้พี่ก็จะทำเป็นโซนแคชเชียร์นะคะ เอาไว้คิดเงินลูกค้า จะมีกล่องแว่นให้ลูกค้าใส่กลับบ้านได้ด้วยเนาะ ส่วนตรงตู้กระจกนะคะ พี่ก็จะใส่เป็นหมวกมาแบบเออมาตั้งโชว์แบบนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้รู้ว่าร้านนี้ขายพวกหมวก ตรงแคชเชียร์พี่ก็จะแต่งเหมือนร้านข้างๆเลยนะคะ จะเอาผ้าม่านนะคะ มาแต่งเป็นแบบนี้เหมือนกัน ตกแต่งด้วยต้นไม้อีกนิดนึงนะคะ จะได้ตัดกับโทนสีร้านเนาะ นี่ก็คือมีรถเข็นให้ด้วยนะคะ เผื่อแบบลูกค้าช้อปปิ้งเยอะใช่ไหมก็สามารถมาหยิบรถเข็นตรงนี้ได้เหมือนกัน โซนข้างนอกนะคะ พี่ก็จะทำเป็นโซนไว้แบบนั่งชิลเออมานั่งกินขนมนมเนยตรงนี้ได้ จิบกาแฟจิบน้ำตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ก็จะมีโต๊ะไว้สำหรับนั่งเล่นด้วยนี่เลยจะมีทั้งหมดสามโต๊ะด้วยกัน พี่จะบอกว่าพอแต่งออกมาแล้วร้านของเราก็คือน่ารักตะมูตะมีมาก ก็คือแบบน่าไปช้อปปิ้งสุดๆ นี่ก็จะมีพวกขนมนมเนยให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำวงน้ำหวานนะคะ น้ำชงต่างๆด้วย เก้าอี้พี่ก็จะใช้เป็นโทนสีเหลืองแบบนี้นะคะ มันก็จะได้แบบเป็นโทนเดียวกับสีร้านของเรา โดยรวมร้านเสื้อผ้าของเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดู finish ทุกห้องกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย